สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเล่นเกมสไตล์เจทูนะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Flash Henshin Kamen Rider Ex-AID นะครับผมวันนี้ซึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปนานแสนนานความจริงไม่นานเท่าไหร่นะแค่2-3 อาทิตย์เอง น่าจะน่าว่านานอยู่นะ หลังจากที่หายไปนานมากก็กลับมาลงคลิปอีกครั้งนะครับ โอ้นี่น่าจะเป็นคลิปแรกของเดือนเมษายนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ห่างที่สาเหตุที่หายไปเนี่ยโอ้โห ผมไปอยู่ที่ต่างจังหวัดมาแล้วก็ ต้องทำงานตลอด ไม่มีอะไรทำเน็ตก็ไม่มี แล้วก็ลืมเอาที่นั่นก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ด้วยโน้ตบุ๊กก็ไม่ได้เอาไปก็เลย ต้องนั่งดูทีวีอยู่แต่ที่บ้าน แล้วก็ เล่นน้ำสงกรานต์ โอ้ สุดยอดจริงๆตกลงวันนี้ผมจะมาพูดประสบการณ์ช่วงวันหยุดหรือว่าผมจะมาเล่นเกมให้ดูกันเนี่ย โอ้ช่างครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ในวันนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเกม Flash Henshin Kamen Rider Ex-AID นะครับผม ซึ่งมาดูกันเลยว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง มีอะไรมาเพิ่มบ้าง มาดูกันเลย โอเคครับ โอเคมาก็เป็นเหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวจะมาดูก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ตรงนี้เหมือนเดิมอยู่ นี่ก็เหมือนเดิมอยู่ ตรงนี้ นี่ไง ตรงนี้ไม่ได้เหมือนเดิม มีเข็มขัดอันใหม่มา นี่สีขาวจั๊วะไม่มีอะไรพิเศษเลย ไหน ตรงนี้ยัง อ๋อ ตรงนี้จะเปลี่ยนสล็อตให้มันมีสองอัน ให้ชักซ้ายชักขวาออกได้ นะครับ นี่ โอเค ต่อไปไปดูอาวุธดิ นี่ อาวุธหกอันส่วนแล้วก็อันนี้อาวุธใหม่ของ Kamen Rider Chronicle ใช่ไหม น่าใช่เข็มขัดนี้ก็ได้ของ Chronicle นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกาแชทบ้างกาแชทฝั่งนี้ นี่ มีอันนี้เพิ่มเข้ามา Kamen Rider กาแชท Kamen Rider Chronicle นะครับ แล้วก็ นี่ พระเอกของ คลิปครั้งนี้นะครับ Maximum Mighty X Level 99 Level 99นึกว่า level สูงสุดในตอนนี้นะครับ ในตอนนี้นะ ในอนาคตอาจจะมีเลเวล200 101หรือไม่ก็300ไม่ก็เลเวล1,000ก็ไม่น่าจะมีนะเลเวล1,000นี่ไม่น่ามีนะครับ อันนี้ผมพูดเล่นนะ ก็จะมีกระแชทเพิ่มมาใหม่สองอัน ตรงนี้แค่นี้แหละโอเคมาดูฝั่งนี้มั่ง ตรงนี้บักโซไว้อันเดิม ตรงนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เออ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างเป็นอะไรก่อนดี อ่ะ Maximum Mighty X ก่อนแล้วกัน ก่อนจะแปลงร่างเป็น Maximum Mighty X นะครับ ต้องแปลงร่างเป็น Rider Ex-AID ก่อนนะครับ หรือคือ เข้าเกมมา ถ้าเกิดจะเป็น Maximum Mighty X ก็ต้องมากดอันนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเล่นไปเล่นอันอื่นก่อน โอเค เดี๋ยวหลายคนจะถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็น Ex-Aid ก่อน ถ้าเกิดไม่ใช่ Ex-Aid มันก็จะเหมือนกับ ไดรัสซอมบี้หรือว่านี่ครับการใช้ดูโอของสไนท์กับเบรฟนะครับ ก็แล้วก็อ๋อแล้วก็ ไดรัสซอมบี้ก็จะเหมือนกันเลย ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเป็น X ก็จะเปลี่ยนแปลงร่างคนนั้นก่อน อย่างเช่นไดรัสซอมบี้ถ้าจะใช้ก็ต้องแปลงร่างเป็นเกนมูก่อนใช่ไหม จากนั้น ทาโดแฟนตาซีก็ต้องแปลงร่างเป็นเบรฟก่อน แล้วก็ส่วนบางบางซิมูเลชันก็ต้องเป็นสไนท์ก่อนนะครับ ดังนั้น Maximum Mighty X ก็ต้องเป็น Ex-Aid ก่อน Ex-Aid ร่างแรกหรือร่าง2ก็ได้ เอ้ย เลเวล1หรือเลเวล2สิ งงเลย โอเค เดี๋ยวมาแปลงร่างกันเลย เสียงค่อนข้างมันอยู่นะฮะ Maximum Henshin นี่ครับหลังจากที่เปิดอันนี้แล้วก็จะมีอันนี้โผล่ขึ้นมา เราก็ต้องกดตรงกระแชทอันนี้นะครับ ให้ยุบลงไป โอเคครับ แล้วเราก็ได้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Ex-Aid Level 99 ใช่ไหม เอาแบบในภาษาญี่ปุ่นนะ ถ้าเกิดในภาษาไทยก็ Kamen Rider Ex-Aid Level 99 เลเวลสูงสุดในตอนนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะ อาจจะ max level 99 ก็ได้ ไม่แน่นะ ไม่แน่ ผมบอกว่าไม่แน่นะ ไม่ใช่ว่าเลเวล99 แน่นอนนะครับ ถ้าเลเวล99 แน่นอนเนี่ย อ้าว น่าเบื่อเลยล่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง ที่แน่นะครับ ถ้าเกิดกดตรงเนี้ย เกิดในเรื่องนะครับ มันจะพอปิดปุ๊บจะใช้ท่าไม้ตาย แต่อันเนี้ยในเกมเนี้ยถ้าปิดมันจะ กลับไปเป็นตัวอ้วนๆ ดังนั้นถ้าจะใช้ท่าไม้ตายเราต้องกดอันนี้นะครับ นี่ กดตรง driver อันนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูอาวุธก่อนดีกว่า อาวุธที่ร่างนี้ใช้นะครับ ก็จะมีอยู่2อัน น่าจะนะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่น่าจะ2อัน คือ <coughs> อ๋อขออภัยครับ ก็คือจะเป็นใช้อาวุธอันนี้ ที่เป็นอาวุธของ Mighty Brother Double X นะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอก ทำอะไรไม่ได้อะทำได้แค่กุกกึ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 กแต่กดยิงไม่ได้ เนี่ยกดได้แค่ปุ่มพวกนี้ทำอะไรไม่ได้เลย เสียบพลัง เสียบได้ไหมเนี่ย เอากระแทะเสียบได้ไหมโอเค เดี๋ยวลองเสียบดูก่อนนะ เอากระแทะเสียบดูก่อน ได้ด้วย ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะว่าใช้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยววิธีเอากระแชทตรงนี้นะครับ มาเสียบในอาวุธก็ต้องกดตรงนี้ตรง กระแชทสีดำหรือโปโตกระแชทที่อยู่ตรงด้านล่างนะครับ อยู่ เหนือ อาวุธ นี่ ที่เอากลับไปที่เดิมก็กดปุ่มเดิมนะครับโอเค เดี๋ยวลองใช้อันอีกอันนึงเอ้ยอีกอันนึงใช้อันนี้ไม่ได้แน่ๆดังนั้นไม่ใช้นะโอเคเดี๋ยวไปลองใช้ท่าไม่ตายมั่งอย่างที่บอกครับ ในเกมนี้ถ้าเกิดไปพับอันนี้เก็บอะถือว่าปิดเลย ถือว่าปิดเลย ถือว่าปิดกลับไปเป็นร่างตัวเล็กเลยดังนั้น เราจะไม่กดตรงนี้ครับ เราต้องมากดตรงกาแชทตรงนี้ โอเคเราลองใช้ท่าไม่ตายกดครั้งเดียวนะครับอย่าไปกดเบิ้ลนะถ้ากดเบิ้ลก็จะดังสองรอบ สองรอบนี้แบบว่าเสียงมันจะซ้อนกันนะครับก็กดครั้งเดียวพอ ทำไมรู้สึกว่าเสียงเอฟเฟกต์มันน้อยจังเลย รู้สึกว่าในเรื่องมันจะยาวกว่านี้นะ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับอ๋อยังมีอีกตรงนี้นะครับถ้าเกิดมาดูตรงบนซ้ายนะครับจะเห็นมีรูป รูปหน้าของ Ex-Aid อยู่ตรงหน้าอกนะครับ ถ้าเกิดกดตรงนี้มันจะแยกร่างออกมานะครับส่วนที่เอากลับหรอครับผมก็ไม่ทราบไม่แน่ใจว่าเขาลืมหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดกดตรงนี้อีกที มันก็เป็นการใช้ไม้ตายมันก็ไม่รู้วิธีเอากลับนะครับแต่ว่าวิธีเอาออกผมพอทำได้นะแค่วิธีเอาออกนะวิธีเอาออกก็คือกดตรงนี้นี่ตรงกระแชทตรงนี้ด้านขวาล่างนะครับ ให้กดอันขวาก่อน แล้วก็กดอันซ้ายต่อ ก็จะออกหมดเลยโอเคเดี๋ยวไปที่ Kamen Rider Chronicle ต่อครับเป็นไรเดอร์ที่มาจากคนทั่วไปสามัญชนทั่วไปนะครับที่ซื้อกาแชท Kamen Rider Chronicle นะครับ โอ้ เกนมูนี่ก็ชั่วร้ายมากแต่ก็น่าจะสนุกดีนะเกิดพวกเราเล่นกันเนี่ย แต่ถ้าเกิด game over เราก็ตายจริงๆก็ ไม่ดีนะโอเคเดี๋ยวมาแปลงร่าง Kamen Rider Chronicle ก่อนพอจะแปลงร่างครับ เป็นเปลี่ยน driver เป็นอันสีขาวนี้ก่อน ความจริงไม่ใช่ driver นะเป็นแค่เข็มขัดธรรมดาธรรมดา อ้าวงงดิทำไม อ้าว มี bug อย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวมี bug อย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่น่าใช่ bug นะนี่ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะมันรูปนะเอ้ามีเฉยโอเคไปนอกเรื่องมากๆละ ไปที่ Kamen Rider Chronicle นะครับผมไปกดเลย เฮนชิง ครับแล้วก็ไปดูที่อาวุธอันนี้กันเลยครับไป นี่ฮะอาวุธโคตรธรรมดาธรรมดา เป็นอาวุธแบบกระจอกมากกระจอกมากนะ ถ้ารู้สึกว่าในเนื้อเรื่องเขาจะบอกว่า ต้องเอากาแชทของมาสไรเดอร์คนอื่นมาใช้นะครับอย่างเช่น ถ้าเกิด คาเมนไรเดอร์ถ้าเกิดผู้เล่นคาเมนไรเดอร์โคนิโคเก็บกาแชท เอาใครดีอ่ะ แม็กเอ็กเซนะครับไมตี้เอ็กก็จะได้อาวุธอันนี้มาพอกดปุ๊บก็ได้อาวุธ อันนี้มานะครับ ดังนั้นอย่าไปยุ่งเลยดีกว่าครับโอเค ส่วนไรเดอร์คนนี้นะครับไม่มีท่าไม้ตายนะ เกิดใช้ท่าไม้ตายนี่ก็ต้องคิดกันเอาเองต้องใช้พลังกันเอาเองนะครับต้องเก็บไอคอนที่มัน ตกอยู่ตรงนู้นตรงนี้นะครับ แบบในเรื่องอ่ะรู้สึกว่านิโกะที่เป็น จะเรียกว่าแฟนได้ไหมนะ เรียกเป็นว่า เรียกว่าอะไรดีเอาเป็นว่านิโกะนะครับนิโกะที่เป็นเกมเมอร์อัจฉริยะเอ็นนะครับเป็นคู่หูของสไนได้หรือเปล่าไม่น่าใช่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมเดาเอานะโอเค ก็เปลี่ยนได้แค่นี้ครับอาวุธเนี้ยได้แค่ปืนดาบ ปืนดาบปืนดาบปืนดาบโอ้ยเล่นอะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปลองกดนี้ดูมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม อ้าวได้เฉย เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ อ้าวทำได้ด้วยเหรอ โอ้อึ้งครับ โอ้อึ้งอะอะไรอะโอ้มีงี้ด้วยเหรอ โอ้โห ไหนดูดิ ในการอัปเดตในครั้งนี้ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้นะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเช็คก่อน โอเคน่าจะมีอยู่แค่นี้แหละส่วนบั๊กต่างๆอย่างเช่น บั๊กกาแชทค้างหรือว่าเกาะของร่างที่แปลงร่างก่อนนะครับมันค้างนะครับวิธีแก้ครับ อย่างเช่น ก็ต้องกดตรงนี้ครับกดซ้ำสี่ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะหายหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมเดาเอานะแต่ว่าน่าจะทำได้แหละเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
マイティブラザーズダブル X！マイティ
โอ้แย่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 โอ้ไม่ work ไม่ work ไม่ work อย่างนี้ไม่ work โอเคครับงั้นก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ